เงื่อนไขทีมชาติไทยกับเส้นทางสู่ฟุตบอลโลก 2026 กับโควต้าจากทวีปเอเชีย 8.5 ทีม ศึกฟุตบอลโลก 2026 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโกเป็นเจ้าภาพร่วมกันโดยรอบคัดเลือกโซนเอเชียครั้งนี้เริ่มต้นจากทีมที่เข้าร่วม 46 ทีม โดยมีตั๋วรอบสุดท้ายให้ 8.5 ทีม นี่คือรูปแบบในการคัดเลือกทีมทวีปเอเชียไปทำการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย รอบแรกทีม ranking 27-46 ทวีปเอเชีย 20 ทีม แข่งขันแบบเหย้าเยือนคัดเอา 10 ทีมเข้ารอบ 2 แข่งจบไปแล้ว รอบ 2 ทีม ranking 1 26 และ 10 ทีมจากรอบแรกรวม 36 ทีมแบ่งการแข่งขันออกเป็น 9 กลุ่มกลุ่มละ 4 ทีมทีมแชมป์และรองแชมป์กลุ่ม 18 ทีมผ่านเข้ารอบ 3 ต่อไปพร้อมกับได้สิทธิ์ลุยเอเชียนคัพ 2027 รอบสู่ได้ซึ่งทีมชาติไทยของเราจะลงเล่นในรอบนี้โดยอยู่ในกลุ่ม 4 ร่วมกับเกาหลีใต้ จีนและสิงคโปร์โดยทีมไทยต้องพยายามจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มหรือรองแชมป์กลุ่มเท่านั้น ในรอบ 3 ที่มี 18 ทีมจากรอบ 2 จะถูกแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มกลุ่มละ 6 ทีมทีมอันดับ 1 2 จำนวน 6 ทีมได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลโลก 2026 ทันทีส่วนทีมอันดับ 3 4 ของทุกกลุ่มต้องไปเล่นรอบ 4 เพื่อแย่งตั๋วที่เหลือ รอบ 4 ซึ่งจะเป็นทีมอันดับ 3 และระดับ 4 จาก 3 กลุ่ม ซึ่งรวมเป็น 6 ทีมจากนั้นมาแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มกลุ่มละ 3 ทีมทีมแชมป์กลุ่มของ 2 กลุ่มจะได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลโลก 2026 ส่วนรองแชมป์กลุ่ม 2 กลุ่มต้องไปเล่นในรอบ 5 รอบ 5 รองแชมป์กลุ่ม 2 กลุ่มจากรอบ 4 เตะเพลย์ออฟเหย้าเยือนเพื่อหาเอา 1 ทีมไปเพลย์ออฟกับทีมจากทวีปอเมริกากลาง